ทุกคนอยากจะบอกว่าการทำนายหน้า TikTok มันทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ จากที่น้ำฝนศึกษามานะคะ จากอาชีพเสริมบางคนเขาทำเป็นอาชีพเสริม ปัจจุบันเป็นอาชีพหลักไปแล้ว แล้วเขาก็ออกมาทำ นายหน้า TikTok อย่างเดียวเลยนะคะ น้ำฝนจะเล่าให้ฟังนะคะ อย่างน้ำฝนเองก็เพิ่งจะมาเริ่มทำนายหน้า TikTok จริงๆก็ทำมาเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้จริงๆจังๆ แล้วทีนี้ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจอะไรต่างๆ นานาหลายๆอย่าง ปัจจัยในชีวิตหลายๆอย่าง ที่มันต้องทำให้ว่าน้ำฝนต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วอะน้ำฝนก็เลยคิดว่านี่แหละอาชีพนายหน้า TikTok นี่แหละมันดีแล้วนะคะ มันเป็นอาชีพออนไลน์ที่แบบว่ามันทำง่ายใครๆก็ทำได้นะคะ เพียงแค่มีผู้ติดตามครบ 1,000 คน ก็สามารถที่จะ สมัครเป็น นายหน้า TikTok ได้แล้ว ข้อดีของการทำนายหน้า TikTok คืออะไรรู้ไหมคะ ข้อดีของการทำนายหน้า TikTok ก็คือไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คสินค้าส่งลูกค้า เรามีหน้าที่ทำคลิป ปักตะกร้า ถ้าลูกค้าเห็นลูกค้ากดสั่งซื้อในคลิปของเราหรือในหน้าช่องของเราที่มีshowcase สินค้าอยู่นะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นนั้น จะได้รับก็ต่อเมื่อสินค้าถึงมือลูกค้านะคะ ไม่เกิน 7 วันช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับแต่ละร้านค้านะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ของน้ำฝนเองนะคะ ที่ เริ่มจะมาลุยทางนายหน้า TikTok แบบจริงๆจังๆแล้วล่ะ เพราะว่าเรามองเห็นว่ามันเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่แบบว่าในอนาคตมันเป็นอาชีพ ทำให้เราแบบว่ามีอิสระในการใช้ ชีวิตนะคะ ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันนะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ เรา มีอิสระทางการเงินที่มากขึ้นนะคะ การทำนายหน้า TikTok ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่สนใจในการขายของออนไลน์นะคะ เพียงแค่เรามีสินค้า 1 ชิ้น เราก็สามารถทำคลิปได้เป็นร้อยๆคลิปเลยนะคะ ถ้าเราขยันนะคะ ถ้าเราขยันนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ขยันยังไงมันก็เป็นคลิปไม่ได้แล้วเราก็จะ แบบว่ายังไงล่ะ ถ้าเราไม่ขยันเราก็จะไม่มีรายได้ เพราะว่าการทำนายหน้า TikTok มันก็เหมือนกับการขายของออนไลน์แล้ว ถ้าเราต้องไม่ขายวันนี้ สมมติวันนี้เราไม่ขาย วันนี้เราไม่ขายของ แต่ว่าถ้าเราทำคลิปที่ผ่านมาที่เราทำสะสมไว้มันเยอะอยู่แล้ว มันก็ มันก็ทำให้เรามีรายได้ได้1คลิป สำหรับน้ำฝนเองนะคะ ถ้าให้เลือกว่าทำคลิประหว่างทำคลิปกับไลฟ์สด ปักตะกร้าอันไหนมันจะดีกว่ากัน น้ำฝนคิดว่าการทำคลิปดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเร็วกว่ากัน มันทำได้หลากหลายแบบ แต่ว่าถ้าการ ที่เราไลฟ์สด อย่างน้ำฝนเอง เคยไลฟ์สดแล้ว รู้สึกว่ามันละเมิดบ่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเรา ไลฟ์แล้วก็ปักตะกร้าคำบางคำเราก็พูดไม่ได้ในไลฟ์ ถ้าเราพูดออกมามันก็จะโดนละเมิด เราจะโดนหักคะแนน มันก็หลายๆอย่าง มันจะมีกฎชุมชนของเขาอยู่นะคะ ให้เราไปศึกษาเนาะก็ อย่างน้ำฝนเองคิดว่าการทำคลิปดีกว่าการไลฟ์เพราะว่า1คลิปของเราที่เราได้อัปโหลดลงไป แล้วก็มี การปักตะกร้าสินค้าในคลิปนั้น1คลิปของเรามันจะวิ่งยัง run อยู่ใน TikTok แบบ run อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย อย่างเช่นน้ำฝนทำคลิปแบบว่า ขายรองเท้าผ้าใบ แล้วมีเพื่อนๆอยากจะซื้อรองเท้าผ้าใบ แล้วก็ search หาตรงรูปแว่นขยาย ก็จะมาเจอคลิปของน้ำฝน อันนี้คือ เล่าให้เห็นเป็นภาพตัวอย่างประมาณนี้ แล้วเขาดูคลิปแล้วเขาก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเขาควรที่จะซื้อรองเท้าคู่นี้ไหม การทำคลิปมันก็มีแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ อันนี้ไม่ว่ากันแล้วแต่ความถนัดและก็ความสามารถของแต่ละบุคคลเลยนะคะ ก็น้ำฝนมองว่าการทำคลิปนี่แหละ มันง่ายแล้วก็มัน แบบว่า มีเวลาเยอะกว่าไลฟ์การไลฟ์ก็คือ real time ตอนนั้นเลย ถ้าไลฟ์ขายได้ก็คือได้ณตอนนั้น ได้ยอดณตอนนั้น แต่ว่าถ้าไลฟ์นั้นขายไม่ได้เลยก็คือไม่ได้ยอดขายเลย อันนี้คือข้อแตกต่างที่น้ำฝนอยากจะยกมาเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าทำทั้งสองอย่างไปพร้อมกันดีไหม น้ำฝนก็ตอบได้เลยว่าดีมาก เพราะว่าเวลาเราไลฟ์สด เวลาเราขึ้นไลฟ์สด มันจะดันคลิปสั้นของเรา แล้วก็ถ้าคลิปสั้นเรามีเยอะนะคะ คลิปสั้นที่เราได้อัปโหลดลงไปมีเยอะก็คือโอกาสที่คนจะกดสั่งซื้อก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ในบางวันที่น้ำฝนไม่ได้ลงคลิปขายของเลยก็คือก็ยังขายได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คืออยากจะมาบอกเรา แล้วถ้ายิ่งเราขยันลงคลิปบ่อยๆ ลงคลิปทุกวัน อย่างน้ำฝนเองอะชอบไปดูไลฟ์สดคนที่เขาทำในหน้า TikTok แล้วก็ฟังเขาเล่าประสบการณ์ของตัวเอง วันหนึ่งเขาจะลง 20 คลิป ใน 20 คลิปนี้ คลิปหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 30 วิ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า 30 วินี้ 20 คลิป มันก็ใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วแต่เรานะคะ อันนี้คือมันน้ำฝนมองว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายและทำง่ายนะคะ สินค้าเราก็ไม่ต้องไปกังวลไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ถ้าเรายังไม่มีสินค้า แต่ว่าเราอยากจะทำในหน้า TikTok นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเลย เอาของที่เราใช้อยู่ แล้วก็มารีวิวได้เลย มาทำคลิปได้เลยนะคะ เพียงแค่มีหน้าเรา อย่างน้อยมีหน้าเรา ถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือเพื่อนๆเห็นหน้าเราในคลิปเป็นประจำ เขาก็จะมีโอกาสที่จะกดสั่งซื้อได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมองว่าช่องของเรามันมีตัวตน และเราก็ใช้จริงๆ แล้วก็บอกสรรพคุณบอกนู่นนี่นั่นในคลิปได้เลยว่าใช้แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ อันนี้คือมาเล่าให้ฟังคร่าวๆ แต่ว่า คือน้ำฝนเองก็ยังไม่ได้เก่งนะคะ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้ำฝนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำฝนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ